ดุจึงมีซูชิจึงได้ ตื่นก่อนกาหากินก่อนไก่ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองปายสุขุมสุคนครับ ผมกับบ่าวสกลคนโก้ระเบ้อครับวันนี้ พาพี่พาน้องมา นึ่งข้าวเป่าไฟหนึ่งครับ วันนี้เห็นนะอยู่ในกินออกมานี่ พาพี่พาน้องมาเห็นเรียกหลังบ้านหลังห้องนี่แหละครับ ก็ ที่ไปรับชมก็อย่าลืม กดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ผมเลยครับกดติดตามกดแชร์กดอย่างกดทุกอย่างเลยครับ เขาก็ได้เวลามา เห็นเวียกเห็นงานงานบ้านงานเรือนแล้วครับ ไปกันเลยครับ เอาน้ำใส่น้ำมาหนึ่งก่อนนะครับ วันนี้มานึ่งข้าวครับ มวย อันนี้เข้ามานะ จะมาอุ่นข้าวแล้วมัน ข้าวเย็นครับ มันเป็นข้าวเย็น เราต้องมาอุ่นใส่ อุ่นใส่กับข้าวที่เราว่าไว้ เราก็มาบีบเป็นก้อนน้อยๆน้อยๆนะครับ นี่ครับ บีบเป็นก้อนน้อยๆน้อยๆเอาใส่ม้วยมันนะ อันนี้อุ่นข้าวเย็นครับ มีอีกสองติ๊บครับนี่ ติ๊บนี่บ่หลายดอก คือฝนสิตกนี่มั้ยนะ ครับ บัดนี้เราก็สิมาล้างถ้วยนะครับ มาล้างถ้วยช่วยผมด้วยครับ คือสิสุกเลยล่ะครับ บัดนี้เราก็จะมาสายเข่าแล้วบัดนี้ครับ มาปั้นเลยครับนะ ฮ้อนๆเลยเนี่ย ฮ้อนๆเลยครับพี่น้องนะ ได้สองติ๊บครับ บัดนี้เฮานึ่งข้าวสุกแล้วบัดนี้เฮาสิมาหั่นหมูไว้แกงนะครับ นี่ครับหั่นหมูแล้วแล้ว เอาไว้แกงนะครับ บัดนี้ก็ สิไปหาซื้อผักในตลาดนะครับ แล้วก็ เพื่อสิเฮ็ดแล้วคือสิบ่ได้ถ่ายต่อแล้วฝนมันสิตกเลย คลิปนี้ก็มีส่ำนี้แหละครับเฮ็ดเวียกหลังบ้านครับ เจอกันในคลิปหน้านะครับก่อนจะไปก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามกดแชร์กด ยังก็ได้ครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป ไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ